เดินแล้วน้ำลายหยด เออ มันเป็นความรู้สึกหรือเปล่า มันเป็นความรู้สึกหรือเปล่าถ้าเดินถึงขนาดน้ำลายหยดก็ ไปนู่นเถอะลูกศรีธัญญา แสดงว่าอาการเข้าขั้นแล้วโคม่าแล้ว จบ
สาธุ ปุจฉาครับ
วิสัชนา
ขอแปลสักครู่นะครับ เวลาโกรธพยายามท่อง สัตว์ทั้งปวงใจเป็นสุข สัตว์ทั้งปวงจงเป็นสุข สัตว์ทั้งปวง จงเป็นทุกข์เท่าไหร่ก็ไม่หายที จะทำอย่างไรได้ครับ
จงพ้นทุกข์ ไม่ใช่จงเป็นทุกข์ สัตว์ทั้งปวงน่ะจงเป็นสุข แต่สัตว์ทั้งปวงจะรู้ไหมว่ากูเป็นทุกข์ ก็ ก็ดีทำได้ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย จบ
สาธุ ปุจฉาครับ
วิสัชนา
ตื่นมาแล้ว แขน กับ ขาหน้าเหรอฮะ
อ๋อแสดงมันต้องมีขาหลัง
แขนกับขา อ๋อแขนกับขาชา ไม่ทราบเป็นเพราะสาเหตุใดครับ
สรุปแล้วขาหน้าหรือขาหลัง
ขาชาครับขาชา
อ๋อขาชา แขนกับขาชา ก็อาจจะมาจากการนอนทับแขนขาตัวเองอ่ะถ้าไม่อยากชาก็ก่อนนอนก็ถอดแขนและขาโยนทิ้งไปซะ มันจะได้ไม่ชาลูกเมื่อถามปัญญาอ่อนก็ตอบแบบปัญญาอ่อนๆอย่างนี้แหละ จบ
สาธุ มีอีกไหมครับ มีคำถามอีกไหมครับผมสามารถเรียนถามมาได้เลยนะครับ
อ้าว พิธีกรหมดมุกแล้วเหรอ
ปุปุจฉาครับ
วิสัชนา
ถ้าเกิดว่าเราก่อนสวดมนต์เราใช้บทอัญเชิญ เทวดา แล้วพอสวดเสร็จแล้วเราต้องต้องส่งไหมครับ ต้องสวดบทส่งเทวดาด้วยไหมครับ
อืมรู้สึกมาเที่ยวหลังนี่จะหนักไปทางเทพเทพโซน เออไปเรียนสำนักไหนมาเนี่ย ก็ โดยธรรมเนียมโดยธรรมเนียมก็ทำกันโดยธรรมเนียมว่า เมื่อเชิญมาก็ต้องเชิญกลับ แต่เทวดาท่านไม่มาอยู่กับเราหรอกท่านกับท่าน เสร็จงานแล้วท่านก็ไปตามเหตุตามปัจจัย แต่โดยธรรมเนียมเขาเชิญก็ต้องส่งเขาเรียกว่าบทส่งเทวดา สัพเพพุทธา จบ
สาธุ ปุจฉาครับ
วิสัชนา
เจริญบท เมตตาใหญ่ครับจำเป็นต้อง เจริญบทนี้ตอนเที่ยงคืนหรือเปล่าครับ
โอ้นี่หนักไปทางคาถาอาคม ใช้หลายบทมากเลยนะกว่าจะสยบได้ เออมันไม่ใช่อยู่ที่มนต์ที่ท่อง มันอยู่ที่จิตของเราอ่ะ จิตเรามันมีอานุภาพไหมจิตเรามีพลังไหม จิตเรามีอำนาจไหม จิตเรามีเดชมีศักดาไหมถ้าจิตเรามีอานุภาพมีพลังมีเดชมีศักดาเนี่ยแค่คำพูดว่าพินาศ หรือคำว่าเจริญเนี่ยก็ศักดิ์สิทธิ์แล้ว แต่ถ้าจิตไม่มีอานุภาพไม่มีพลังไม่มีเดชไม่มีศักดาให้ยกคาถาทั้งจักรวาลมาพูดมันก็ไม่ไม่มีประโยชน์อะไรไม่ได้ผลอะไร อย่างเงี้ยอำนาจ มันอยู่ที่จิต จิตถ้ามีเดชมีอำนาจมีศักดามีอานุภาพเขาเรียกว่ามีจิตตานุภาพ แค่คำว่าเจริญ ก็ได้ผลแล้วหรือไม่ก็พินาศก็ ประสบแล้ว ได้รับผลนั่นแหละ ไม่ต้องมีคาถาอะไรเยอะแยะมากมายเพราะนั้นเขาจึงให้ฝึกจิตไง จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมยังความสุขมาให้ พระพุทธเจ้าสอนอย่างนั้นจิตที่ฝึกดีแล้วย่อมยังความสำเร็จมาให้ ดังนั้นถ้าเราไม่ฝึกจิตแล้วเราพยายามจะทำให้มันเป็นอย่างที่เราอยากให้เป็นมันก็ยากคนโบราณเขาจึงได้กลัวไง พระองค์ไหนที่มีอำนาจมีเดชมีตบะฤาษีชีไพรองค์ไหนที่มีอำนาจมีเดชมีตบะเนี่ยอย่าไปทำให้ท่านโกรธ เพราะว่าถ้าท่านโกรธแล้วเดี๋ยวท่านสาปแช่งแล้วจะต้องซวยข้ามภพข้ามชาติ เขาก็จะไม่ไม่ค่อยไม่มีใครกล้าเข้าไปวุ่นวาย จบ
สาธุ ปุจฉาครับ
วิสัชนา
ตอนนี้เป็นกังวลมากกับผลการเลือกตั้งผู้ว่า หลวงปู่มีข้อแนะนำอย่างไรให้ปฏิบัติตนเข้ากับคนกรุงเทพได้บ้างครับ
กังวลอะไร ผู้ว่ามันก็อยู่บ้านมันมันไม่ได้อยู่บ้านเรามันไม่ใช่มาแย่งข้าวเรากินต่างคนต่างอยู่แล้วจะไปกังวลอะไร โง่ ไม่เห็นมีอะไรใครมาเป็นมันก็ประเทศไทย มันไม่ได้เปลี่ยนประเทศไทยไปเป็นอย่างอื่นยกเว้นว่าเรา เรานิ่งดูดายนอนหลับทับสิบไม่ใส่ใจไม่สนใจ แล้วปล่อยให้มันยำผู้ยี่ผู้ยำทำอันตรายต่อบ้านต่อเมืองอย่างนั้นก็ประเทศไทยอาจจะเปลี่ยนเป็นประเทศอื่นไปซะก็ได้ งั้นเราก็ต้องช่วยกันดูแลใจใส่ใครมาเป็นก็ตามทีนะ หลวงปู่เชื่ออยู่อย่างนึงว่าอย่างน้อยคนมันก็ต้องมีสำนึกบ้างอะ สำนึกในหน้าที่สำนึกที่จะรัก ญาติรักมิตรรักแผ่นดินบ้าง ไม่งั้นคงอยู่ไม่ได้ถึงวันนี้ก็คิดอย่างนี้ก็แล้วกัน อย่าไปกังวลมันมากนะ จบ
สาธุ ปุจฉาครับ
วิสัชนา
เวลาไปถ่ายรูปที่องค์พระปรากฏว่ารูปออกมามีดวงกลมๆกระจายอยู่ในรูปภาพขยายดูจะเห็นว่าเป็นลักษณะคล้ายดวงตา นั่นจะใช่ดวงตาเทวดาหรือเปล่าครับ
ดวงตาอะไรนะ
ดวงตาเทวดาครับ
โอ้ยตาเทวดาใหญ่ขนาดนั้น
ดวงเทวดา
ก็อาจจะเป็นเพราะว่ากล้องมันรั่วแสงมันเข้าหรือเปล่า อย่าไปอะไรเยอะแยะมากมาย สมัยก่อนเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชท่านเสด็จที่เนี่ยมานั่ง อยู่ในโบสถ์กับหลวงปู่ไอ้วิชุไอ้พวกนั้นมันถ่ายรูปออกมามีแสงเรืองรองเป็นสีนู่นสีนี้เยอะแยะ หลวงปู่ยังเออ กล้องมันเจ๊งกล้องมันเสียฟิล์มมันมีปัญหาอย่าไปอะไรมากมากมาย จบ
สาธุ หมดครับ
หมดมุกอ่ะ อ่ะหมดก็เลิกสิใครจะถามอะไรอีกไหม เดี๋ยวจะได้ปฏิบัติธรรมนี่คุณหายหน้าหายตาไปไหนมาเนี่ย
ไป ศึกษาทางโลกครับ
โอ้โหพูดจะฟังดูเหมือนดีเลย แสดงว่าที่ผ่านมานี่บวชอยู่ตลอดเลย
ก็ไปทำงานถ่ายละครเป็นดาราครับผม
อุ้ยไม่ต้องเน้นได้ขนาดนั้นหรอก ฉันก็เป็นดาราเหมือนกัน ว่า
อ๋อ ปุจฉาครับ อ่านตั้งนาน
วิสัชนา
ต้องฟังให้ดีนะครับผม สองหนึ่งเจ็ดทับสองหนึ่งแปดนะครับอยู่หมู่บ้านสุขสมบูรณ์ซอยพหลโยธินห้าสิบ ทองถนนสายใหม่นะกรุงเทพนะฮะไปรษณีย์หนึ่งศูนย์สองสองศูนย์บ้านเลขที่ด้านบนมีอะไรไม่ดีหรือเปล่าครับ สองหนึ่งเจ็ดทับหนึ่งสองแปดครับหลวงปู่ครับ
ถามผิดสำนักแล้วมั้ง
เป็นคำถาม
ฉันไม่ได้หมอดูนะ เอาเอาคุณตอบว่าที่ในฐานะที่ชำนาญเรื่องเทวดาพระอินทร์
ในฐานะที่ชำนาญนะครับสองหนึ่งเจ็ดรวมกันได้สิบนะฮะสิบหนึ่งบวกหนึ่งกับศูนย์รวมกันได้เลขหนึ่งผมว่าดีแล้วนะฮะส่วนทับสองหนึ่งแปดนี่ได้สิบเอ็ดหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองเท่ากับเทพราชาพระจันทร์นะครับผมถือว่าบ้านนี้ดีครับผมถ้าเกิดไม่ถามนะฮะ
ว่าแล้วแววหากินหลายที่ทาง เออ ตั้งแต่เริ่มต้นไปเลี้ยงหมาจนกระทั่งมา <laughs> เออ หากินได้ทุกอย่างนะดี อ้าวมีใครจะถามอะไรไหมบ้านเลขที่ของใครจะมีปัญหาเชิญเชิญถามหมอได้
ครับผมถ้าเกิดว่าไม่มีคำถามอยากจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับผม
อ้าวเชิญประชาสัมพันธ์
ก็ วันที่สิบหกนะครับผมทุกอาทิตย์ทุกวันเสาร์ที่สามของเดือนนะครับผมก็จะมี หลวงปู่นะครับผมท่านจะร่วมเจริญมนต์ถวายแด่ในหลวงที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับเสาร์ที่สิบหกมีนานี้ก็ตอนบ่ายสองนะครับผมใคร อยากจะร่วมกันก็ไปเจอกันได้นะครับผม แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์เรื่องการบรรพชาอุปสมบทภาคฤดูร้อนนะฮะ ตอนนี้ก็เปิดรับสมัครแล้วนะครับผมจะรับสมัครไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้นะครับวันที่ ยี่สิบแปด ก็จะมีการให้มาลงทะเบียนแล้วก็คัดเลือกคัดเลือกฮะว่าเขาเรียกว่าคัดเลือกคุณสมบัตินะครับสำหรับผู้ที่จะสามารถมาบวชได้นะครับแล้วก็จะบวชกันในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับผม ส่วนวันที่ สามสิบ มีนาคมนะฮะ เปรียบเสมือนวันประสูติของพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับอยากจะเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมเฉลิมฉลองวันประสูติของพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับที่โรงเจหอ หอคุณธรรมฟ้าครับผมที่วัดอ้อน้อยแห่งนี้นะฮะ จดทันไหมครับ
ก็
ก็
อยาก ขอให้ทุกท่านที่รับชมรายการนี้จงรุ่งเรืองเจริญและสำเร็จประโยชน์สมปรารถนาความสมปรารถนานั้นสำคัญที่สุดก็คือเราต้องมีสติมีปัญญาและมีอานุภาพของจิตทุกคนอยากสมปรารถนาแต่ไม่รู้วิธีว่าปรารถนาจะสมได้อย่างไรเหตุปัจจัยมันต้องพร้อมมูลอันดับหนึ่งก็คือจิตมีอานุภาพสองก็คือทำได้พูดได้คิดได้และมีสติปัญญาตั้งมั่นทั้งหมดนี่คือเหตุปัจจัยของการสมปรารถนาเจริญธรรม เดี๋ยว พิธีกรปิดรายการเดี๋ยว หรือจะไปปิดข้างนอกต้องไปปิดที่โรงเจดีกว่าไปปิดที่หน้าเจ้าแม่ให้เขาถ่ายรูปโรงเจหน้าเจ้าแม่แล้วไปปิดแล้วก็เชิญชวนโฆษณาตอนนั้น
ก็
ไปวันเกิดเจ้าแม่ ไป อ้าวตีมือครับเออ ไปกราบพระแล้วก็ไปพักลงเข้าห้องน้ำแล้วเดี๋ยวมาปฏิบัติธรรม
ค่ะขอทุกท่าน
กล้องตามไปที่พระโพธิสัตว์อาคารพระโพธิสัตว์
กราบในความเมตตาของพระอาจารย์ค่ะกราบ กราบ กราบ
เอ๊ะเลขที่วัดนี่มันศูนย์ศูนย์ห้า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  มันจะออกยังไงนะมันจะไปยังไง <laughs> อยากถามหมอนะ ไปเข้าห้องน้ำอยู่แล้วเดี๋ยวมาปฏิบัติธรรมเคลียร์พื้นที่ เมื่อไหร่จะได้เรียนเข้าสู่กระบวนการสภาวะธรรมว่างสักที ยังเกาะแกะเกาะแกะอยู่ใน อารมณ์ว่าง